กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนบ่ายๆเออตอนบ่ายๆว่าผิดพี่น้องขอโทษตอนค่ำๆแล้วเนาะจนสิห้าโมงหกโมงแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ป้าวาอันมาแต่ห้องหมอกับเขยใหม่กะมาผัดไข่แตกพี่น้องสงสัยขับรถตากแดดหรือว่าอาการคองคอเพิ่นสิประกอบเข้ากันไข่แตกพี่น้องมาน่ะนอนบ่ลุกเลยแต่พุ่นป้าวาสิต้มข้าวต้มให้กินแล้วก็สิใส่หมูสับจักหน่อยพี่น้องซื้อมาแต่ปากช่องแต่มื้อพุ่นแหละส่วนเจ้หน้าแดงเฮาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สิมา
ทาหนังกันเนาะ
สิอ่อมหวายพี่น้อง
สิเอาไว้
หวายที่ป้าวาซื้อมาแต่พุ่นแล้วปอกเข้าตู้เย็นไว้พี่น้องยันบ่แซ่บเลยแหละแต่หึงพู้
แซ่บได้ไก่สะพุนะไก่ปักละลายหนึ่ง
พู้ อันไก่เพิ่นว่าสิแกงหวายหรือแกงไก่จนสิเต็มเครื่องกระซ้ำไก่อันอ้าวถ้าเบิ่งเจ้หน้าแดงสิอ่อมหวายพี่น้องใส่ไก่จนสิเต็มกระซ้ำสิใส่เห็ดเค็มนำอีกได้เพราะว่าได้เห็ดเค็มมาแต่แกงตลาดแกงกอกมื้อนี้ส่วนป้าว่าสิต้มข้าวให้เขยใหม่กินพี่น้องเอ้ยใส่ผักอันน่ะดอกพี่น้องใส่ผักตำลิ่งน้อยหนึ่งจะมาโพดอุ้ยๆแท้บาดหืม
มีแต่ไก่ ไปเลยไปแต่สะออนน่ะแล้วก็
หมูปะว่าก็สับเอาเป็นตอนอื้อน้ำเฮากลายไปก็หลายสิแม่นสาดเป็นตาสะออนน้ำทางเขาเจ้าเนาะพี่น้องปะว่าก็สับหมูเลยเด้อพี่น้องมือก็ล้างเลยเด้ออ๊าดบ่ล้างแต่เม็ดเกลือบางได้นี่ใหญ่ขนาดนี่ป้าวาสิใส่หมูสับก่อนพี่น้อง
ไก่แปดตัวตายสี่ตัว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาฮอดมาออกแต่กระสอบกระสอบเพราะว่าตายโอกลาก
กระสอบกระตัด
หมดแล
สบายดีพ่อแม่พี่
้ว
ตัด
น้อง
พอดีลงคอ
โดยกับสบายด
บ่แล้ว คีอนออกแต่ละโต
ว่าต้มข้าว
หมดแล้วบ่ได้ปาดบ่ได้ปีด
ใส่หมูสับ
มามีตัวใหญ่ตาย
เล่นก็จิตลาย
แล้วก็
สบายดีพี่น้องไม่ยังเหมือนจะมาเฮ็ดแกงหวายมาดูอันไก่เจ๊หนาแดงผักผม
โพดโพ
จนลายกว่าวายแหละ
มันจังแซ่บใส่ไก่หลายๆพี่น้อง
ใส่จนเบิด
ใส่เห็ดเค็มใส่ไก่เป็นจังไดบาดนี้
ใส่เบิ้ลนี่สิ
เบิดนั่นแล้ว
เหม็นเฮีย
ไว้นะพอจะสื่อก็พอ
เอาพอแต่เป็นสื่อว่าไว้กะ
เอาพอแต่เป็นสื่อก็พอ
สุกแล้วพี่น้องข้าวต้มกะเดี๋ยวนั้นก็ข้างหม้อไว้ชุบเพิ่นขึ้นมาบัดนี้เรียบร้อยข้าวต้มใส่หมูสับใส่ผักตำลิงเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องหากป้าว่าบ่กินนะพี่น้องเอ้ยจักมันเป็นหยังแล้วป้าว่าบ่กินข้าวต้มพี่น้องเอ้ยแม่นสิตายปานใดป้าว่าก็บ่กิน
กระแสแต่ว่า
มันแซ่บอยู่ซีมนะแต่มันเป็นอะไรมันบ่มักเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าขี้เดียดเนาะมันของหมักไผหมักมันเนาะพี่น้อง
มาย่อนักนี่ช่องมือนะหูซึก
นี่
หูซึกว่า
ตำข้าวเบื่อเรียบร้อยทางนั้นพี่น้อง
กดที่เอาก่อน
เออทานาง <laughs> อวดกล้องไปผัดหูบับแล้วพี่น้องบ่ว่ายังบ่ฮู้เลยแนมอยู่กล้องจังเห็น เรียบร้อยแล้วพี่น้องข้าวต้มหมูสับไปให้เขยใหม่กินต่อ อาโก้ยถ้วยยังคือห่อนแท้พี่น้องอันนี้ สิเป็นหมอ หวายกับไก่เพิ่นสิต้มใส่กันเลยพี่น้องไก่เปื่อยหวายเปื่อยเพิ่นว่าเอาข้าวเบื่อลงกินได้เพิ่นว่า ลายมานี่ลูก น้องเงินผู้วินก็สิกินได้นะในหมอ ปงลูก เบิ่งพี่น้อง สภาพบ่เป็นตลอดเนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หยิบกิน
ไปกินข้าวต้มพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งสภาพมันเป็นตาสิบ่รอด อยากกินข้าวต้มว่าซะจักสิกินได้สักคำ
หนักหัว
นักหัวบ่เฮ้ยตัดผมออกซ้ำจังเบา
แถวเลย
สง <laughs> สงสัยเพิ่นเมาแดดพี่น้อง ประกอบกับข้อก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยไปหาหมอมื้อนี้ไปเอ็กกันเบิ่งคอว่า หมอเพิ่นว่าให้กินยาเพิ่มแต่ละเก่านั่นกินเทื่อละเม็ด บัดนี้เพิ่นจัดยามาให้เพิ่มโซยาเจ้าเด้อเฮ้ย ได้เป็นถุงพี่น้อง เพิ่มมาลวงหลายบาทนี่
เบิดไปแสน สาม
มีแต่แต่ค่ายาแสนสามพี่น้อง
รวมเบิดนั่นแหละ
อัน
ค่ายาค่าหมอ
บ่ได้เจาะเลือดดอก กวดเบิ่งคอซื่อเพิ่นว่าคอขึ้นเพิ่นก็เลยอัน จัดยามาให้กินเพิ่มจากเม็ดหนึ่งก็สิเป็นสามสี่เม็ดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเอาข้าวลายเด้อฮ้อนได้เด้อสิว่าบ่เตือนฮักกระปง อันมีน้องสลายน้องผู้วินกินข้าวต้มหมูสับน้ำเพิ่นส่วนป้าวากินบ่เป็นแบบนี้ป้าวากินเป็นแต่อ่อมหวายขมๆพี่น้อง
หัด
ฮัดหยัง
หมู
บ่า
อืม
ไปพี่น้องไปเบิ่งทางนะแกง อ่อมหวายทางนี้กินโลด ตอนเอ็กเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่บางที่ก็ เหมาะสมที่จะถ่ายบางที่ก็บ่เหมาะสมที่สิถ่ายก็เลยบ่ถ่าย
ได้นะ
สองเฒ่าเพิ่นสิอมไว้ ลาอยู่พี่
เอาน้ำ
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
โอ้ยสลายก็กินข้าวต้ม แม่สิเอาไปให้ดอกลูก กินข้าวต่อ
กำลังตำข้าวเบื่อ
พี่น้องหอมกลิ่นปลาแดกมาหวนๆ เพิ่นสิเอาเห็ดเค็มลงเลยพี่น้อง ปรุงรสเรียบร้อยบ่ให้พี่น้องเบิ่งดอกตอนอันแม่เหมือนใส่แม่เหมือนใส่แป้งนัว มันรับบ่ได้สองจอง เว้าเล่นเด้อซื่อๆเด้อพี่น้อง ใส่พอสมเนสมควรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปาด บ่ได้แม่นว่าแกงหวายดอกพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดเข็มกับแกงไก่ โพดโพปาด
ไว้นะบ่ต้องเอาลายเพราะเป็นสื่อก็พอ
เอาพอสีคมๆจักหน่อยเลยพอเนาะ
อืม เนี่ยมันอึดได้วายมันหายาก
อืม อยู่อันตลาดแก้งกอกนั่น
เบิ่งเบิ่ง ชิมก็เด้อพี่น้อง
เอาซิมซิม อยู่ตลาดแก้งกอกเข้าไปมื้อนี้เฮ็ดเข็มน่ะซองทุ่งหา บัดอยู่บ้านท่า
บ่ทันใส่แป้งนัวซ้ำพี่น้องบ่ทันใส่ชูรสซ้ำ
เอา
หักหักอร่อยอร่อยเลย
โอ้ ก็นึกว่าเพิ่นใส่แล้ว เพราะว่าอย่างมาว่าบ่ให้เพิ่นใส่ตอนบ่ให้เห็นตอนเพิ่นใส่บ่แล้วเพราะว่าบ่ทันใส่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันแท้เพราะว่าอย่างมาบ่ทัน
ใส่ซองจองเนาะพี่น้อง เพิ่ม
พอ สองบ่วงน้อยก็พอแหละ เสียงสดออกออกเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเข็มอยู่บ้านอันผู้ไทยบ้านเคยใหม่ถุงละยี่สิบบาทเลยได้
ลงละ
ผักอีตู้พี่น้องอันนี้ผักอีตู้
แม่ใหญ่เหมือนพูดไม่เพราะเขาเจ้าวะ พักอีตู่
ผักนางตู้พี่น้อง
พักนางตู่ <laughs> โอ้ยประว่าหิวเขาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงวายของโปรดเลยนะคะถ้ามีแมงขนุนใส่แห้งกระแซบพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิพาพี่น้องหมุดหมุดหมอลงไปเบิ้ง
เมื่อนั้นยังงันแซ่บถ้าหากบ่อยากกินข้าวห้าเมื่อยเด้
แซ่บได้มือเฮาซื้อมันไปซับมื้อนั้นนะแซ่บ
อืม อ่ะเมื่อยมากแล้วบ่อยากกินเดี๋ยวมันกินข้าวบ่แซ่บเดี๋ยวมันเมื่อย
อืม ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนกินข้าวพี่น้องเพราะว่าหิวแห้งเลย ขั้นตอนตักพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยใส่ผักนางตู่แล้วก็ปรุง หัวไว้ ไผหมักคือปลาว่าอยู่บ่พี่น้องปลาว่าหมักกันออมไว้คมๆ
เอาใส่ใช้ให้อีแหลมไปให้แม่บ้าบ้า
ใส่ถ้วย
ใส่ถุงยางนะ
ถ้วยน้อยให้เราถือขี่รถมือเดียว
สวยป่ะ
โอ้ยใส่อันนั้นด้วยถุงยางลูก
ไปจะอีได้บ่มันมา
เป็นตาแซ่บออมไว้ อาหารแรงของเฮากับบ่มีหยังหลายก็มีแต่ออมไว้นะหม้อหุงข้าวมันสิดาดมึงนะฮัม ทำเลยอันนี้สบายดีปะลุงหรือบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
โอ้ยนกตัวนี้เนาะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนจังเมื่อติกันเลย
มันจะลงไปเอาหลานมัน
ลงไปเอาล่ะ
ของดีมีหน่อยต้องแบ่งให้หลายๆคน แปลว่าสิ
ไป
ตักอีแม่
ที่ขึ้น
ตักให้ปู
ไปไปเขียวไป
อันแปลว่าสิลงเมื่อบ้านเคยใหม่พี่น้องเมื่อนี้นะ
โอ้ยที่ถาม
เคยใหม่บ่สบายสิพาเมื่อซักยาอีกเมื่อวานนี้เมื่อใส่สะโลมจนเที่ยงคืนจังได้เบิดเลยบ่ได้ขึ้นมา เมื่อนี้สิพาเมื่อซักยาก็เลยเอาแกงไว้เมื่อฝากปู่จักหน่อย คันเอาเอาจักหน่อยนั่นเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าคันเอาลายกับมันบ่ลาย
ก็บอก
อืม ใส่ปิ่นโตตัวนี้อัดมีได้เพราะว่ามัน <laughs> ไปพี่น้อง กินข้าวบัดนี้
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินแกงหวายนะมันยังเหมือน ยังเหมือนออมหวายพี่น้องใส่ไก่แน่ใส่เห็ดเค็มแน่กับใส่หมอน้ำ
อัน <laughs> ถ้าที่แน่ๆก็ใส่หม้ออะไรพี่น้องอันน้องสลายนะเพิ่นมัก เห็นอยู่บ่น้องสลายนี่เนาะ กินข้าวต้มแล้วก็ยังมักอันแกงไว้ก็เลยต้องกินอีกพี่น้อง ผู้วินน่ะกินข้าวต้มนะยา อืม ผมในเรื่องเลย อืม
หวายเนาะพี่น้องมันก็คมแล้ว
กินปลาเจน่ะแดงเจน่ะแดงยังมือเอาหลาน สดเถือซองหัวเลยพี่น้อง
มันบอกกินหัวมันก็บอกคมซ้ำพี่น้องมันลายแนวใส่ลาย
ถ้าว่ามันยังขาดแมงขนุนอย่างนี้ แมงขนุนก็อึดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ต้มไว้คมแท้ มันใหญ่เหมือนต้มนะได้วะ ว่าเนี่ยมันคมไปว่ามันใหญ่เหมือนต้มนะได้มันยังคมป่ะวะ ข้าวตะกี้น่ะพอประว่าน้ำหมักพี่น้อง สดเถือสามหัวสี่หัว ใส่ไร สมดิโมงมันถ้ามันสมมันก็สมอำลำ ใส่สมดิโมงบ่ได้ใส่สมติ้ว อืมสีสดห่อนๆผัดเย็นก่อน อืม เสือเจนแดงมากเขาอื่น
เอ็มไปตะปุ่นจะพรมหน่อยเด้อเช้านะ
มันยังไง
วางทิ้งเลย
อืม หุงข้าวไว้กินข้าวหุงอยากกินข้าวต้ม เจ็บหมอเลย
ลงไหวเสือแล้ว
มันเล็กหน่อย
ไปเอาลงเมื่อน้ำ
หมดแล้ว มีตุก็มีคือกัน
เอาเดี๋ยวกินค่ะ
อยากเล็กหน่อยมืออื่นทอดไข่
คนบ่
ฮะ
คอ
กดมัน
คอมัน
ก็มัน
บ่กินก้นคือไม่ว่าจะบ่
พ่อกับบุญ
เอาน้ำมากิน ก้นมันน่ะบ่กิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่อิ่ม <coughs> นั่งกระหม่อมนะ มันต้องกินอันนี้มันยังมันนะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน เต้ากินข้าว มีอัน ลงมาบ้านเคยใหม่กับนี่เพิ่นว่ามีมีเวียกนำหน่อยหนึ่งก็เลยสิเมื่อ เมื่อซักยาเลยเพิ่นไข้
เขาบอกว่าบอกแม่มึงอย่าอยากกินเลย
ยาเจอเพิ่น
อยากกินอีกอ่ะ
ยาอีสลาน
กันปวด
ข้าเอาเบิดก็ปวดก็เบิดอันเสือก็เบิด
เฮ้ยเอ้ยจังเถอะ จะปวดอยู่ทงยาพอบ่เบิดอึ ไม่ถึงจะตั้งกินอัน ยาละอ่ะ ลุกไปกินกล่องมันเลย มันไม่ได้จังนาที แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ว้าวพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆแกงวายขมๆแซ่บๆอาหารแลงของครอบครัวปะว่า
แซ่บแซ่บพี่น้อง มันยังเหมือนกัน
แซ่บพี่น้องเด้อแซ่บเด้อ เบิด
พอดีกับหิวข่าวออมไว้พี่น้อง
เบิดไปหลายเติบเลยพี่น้องโบกว่าว่า
ของ ของโปรดมันยังเหมือนได้เนี่ยนะ
ไผก็มักกินมันแซ่บ
อยู่อยู่ใกล้ๆพวกกับไปได้มันยังเหมือนไปซับนะ
โดย ป้าวาก็อิ่มแล้วพี่น้องมาฮอดนี่ป้าวาก็สิได้ขอปิดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย
หมดไปซับก็ซื้อกินพี่น้องเลย
ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาหน่อยเด้อพี่น้องเด้
สบายดี พี่
อ
สบายด
น้อง
ี
พูน หุ่มหนามาใส่โทรศัพท์มันใกล้ <laughs> สบายดีเบิดคู่ๆคนอยู่ดีมีแฮงสบายดี